Sorry ass D J.
เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้คุณคิดว่าคุณจะต่อสายไฟอย่างไร สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย P.channel จะพาทุกท่านมาต่อสายไฟแบบง่ายๆ แต่ใช้ได้ดีมาก เดี๋ยวตามมาดูนะครับ สายไฟในบ้านของเราถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หนู หรือว่าสุนัข ก็ตามแต่นะครับนำสายไฟของเรามากัด เสียหายแบบนี้และขาดเลยครับ ที่บ้านผมนะครับ เป็นสายไฟของพัดลมเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งยังใหม่อยู่เลย แต่ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราแก้ปัญหาได้แบบนี้จะดีที่สุดครับ เกิดสายไฟขาดแบบนี้นะครับ และจุดตรงไหนนะครับ ที่เป็นรอยขาดด้วย เราจะต้องตัดออกให้หมดนะครับ เห็นไหมครับ ลามมาถึงตรงนี้เลยนี่ครับ เราอย่าปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอาจเกิดการช็อตได้ และเกิดอันตรายต่อเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรตรวจตรานะครับ ให้ครบทุกจุด เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยครับ ตัดออกแบบนี้นะครับ และข้างนี้นะครับ เราก็มาดู ควรตรวจตาให้หมดนะครับ ว่ามีรอยนะครับ สายไฟขาดตรงไหนนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้ ตรวจตาให้ครบทั้งเส้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดนี่ครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตัดเลยครับ แล้วเราจะต่ออย่างไรล่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงครับ การต่อสายไฟแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งชาวบ้านเราเองนะครับ ต่อได้แน่นอนครับ ด้านในจะมีสายไฟอยู่สองสีเห็นไหมครับ นี่ครับ เราจะใช้นะครับนะสีที่เหมือนกันนะครับ ต่อกัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาผ่าออกนะครับ นี่ครับ เพราะว่าชาวบ้านเรานะครับ ส่วนมากนะครับ เครื่องมือเครื่องไม้นะครับ ก็จะมีแบบบ้านๆแบบนี้นะครับ เราก็ต่อกันแบบง่ายๆนะครับ แต่จะต้องใช้ได้จริงนะครับ นี่ครับ สายไฟด้านในนะครับ จะมีสองสี เห็นไหมครับ นี่ครับ มีสองเส้นและสองสีแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราจะต้องปอกนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาเลยครับ ดึงให้เยอะที่สุด เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัด นี่ครับเรื่องเอ่อไฟฟ้านะครับนะเราจะต้องใช้ความระมัดระวังให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับว่าอันตรายนะครับไฟฟ้าช็อตนะครับหรือว่ากระแสไฟเนี่ยจะมาตอนไหนนะครับในการทำงานทั้งหมดนะครับเรื่องไฟฟ้าเราจะต้องถอดปลั๊กออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆนะครับดึง ครับ ระวังนะครับลวดหรือว่าลวดทองแดงด้านในนะครับ จะฉีกขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดึงนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับลวดทองแดงด้านในนะครับ ต่อแบบบ้านๆนี่นะครับดีเราจะได้รู้นะครับนะวิธีการต่อสายไฟนะครับแบบง่ายๆนะครับ เมื่อเกิดปัญหาแล้วเราจะได้ต่อได้นะครับ ครับตัดออกเลยนะครับ นี่ครับเราก็ได้นะครับนาสายไฟนะครับทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ เมื่อเราปอกสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเหลือนะครับสายไฟด้านในซึ่งมีปอกอยู่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องมาปอกนะครับ นี่ครับเราจะเอายาวแค่ไหนนะครับเราก็ปอกแค่นั้นนะครับนะค่อยๆฟันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสายไฟมีความอ่อนมากนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับนี่ หมุนนะครับออกมาแล้วเห็นไหมครับก็จะได้สายไฟที่เป็นเกลียวแบบนี้นี่ครับเราไม่ต้องไปหมุนที่หลังนะครับเห็นไหมครับง่ายๆนี่เห็นไหมครับนะเนียนสนิทนะครับฝั่งนี้นะครับเราก็ทำเหมือนกันนะครับค่อยๆนะครับ ใช้มีดนะครับค่อยๆคว้านนะครับสายไฟ เพราะว่าเครื่องมือเครื่องไม้นะครับชาวบ้านของเราไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เป็นมีดก็ได้นะครับ นี่ครับค่อยๆหมุนนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ นี่เนียนกริบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นแท่งออกมาแบบนี้เลยนะครับโดยที่สายไฟนะครับซึ่งเป็นเส้นเล็กๆไม่แตกนะครับเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ แล้วนี่เป็นอีกหนึ่งข้างนะครับเราก็ทำเหมือนกันนะครับ เรายาวแค่ไหนเราก็คว้านแค่นั้นนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็หมุนครับหมุนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับนี่ สายไฟก็จะหมุนเป็นเกลียวเลยนะครับ และแน่นมาก นี่ครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่อยๆทำนะครับเพราะว่าสายไฟด้านในนะครับจะมีเส้นเล็กๆนะครับจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเส้นเล็กๆเนี่ยจะขาดง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆนะครับใช้คัตเตอร์นะครับนะหรือว่ามีดคมๆนะครับ มาทำการปอกนะครับหรือว่าตัด เปลือกของเอ่อสายไฟนะครับออกนี่ครับค่อยๆหมุนนะครับ นี่ นี่ครับเห็นไหมครับง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็นแท่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาต่อกันนะครับนะสีใครสีมันนะครับอย่าต่อสลับสีนะครับนะสีใครสีมันแบบนี้ครับ ในการต่อสายไฟนะครับเราจะต่อสีใครสีมันนะครับวิธีการต่อบางครั้งนะครับบางท่านก็ต่อแบบนี้นะครับบิดเอาเลยนะครับนะแต่ผมจะต่อแบบนี้นะครับและก็แน่นมากนะครับนี่เราจะนำสายไฟมาสวนกันแบบนี้นะครับนี่นี่นะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับตรงกลางนะครับไว้เพียงนิดหน่อยแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนนะครับนาสายไฟเลยครับนี่หมุนสายไฟนะครับเข้าหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับพันไปเลยครับ แน่นปึกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับหลุด นี่ครับ ชาวบ้านของเราเองนะครับก็ทำได้นะครับนี่หมุนแบบนี้นะครับนี่หมุนไปเลยครับนะ แน่นปึกไม่ต้องกลัวหลุดเลยครับง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะ นี่ครับเราก็หมุนสวนกันนะครับเราก็หมุนมาฝั่งนี้นะครับหมุนสวนกันนะครับนี่บิดไปเลยครับนะบิดไปเลยนะครับนี่แบบนี้ ง่ายๆนะครับแน่นปึกนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ นี่ครับแบบนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ สนิทเนียนกริปนะครับเนี่ยดึงดึงนะครับแน่นมาก เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเตรียมนะครับคืออันนี้นะครับเนี่ย เทปพันสายไฟเนี่ยเราจะต้องเตรียมติดบ้านของเราอยู่ตลอดเวลานะครับนะเพื่อนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินเราจะได้ต่อสายไฟได้นะครับหรือทำเรื่องอการใช้สายไฟได้นะครับนี่ทำแบบนี้นะครับ วิธีการพันล่ะพันอย่างไรนะครับนะพันให้แน่นนะครับ วิธีการพันนะครับพันให้แน่นนะครับ นี่นะครับ เราวางไว้เลยนะครับนะ ส่วนมากนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าชาวบ้านทำนะครับก็จะวางตรงกลางนะครับแต่ผมจะวางด้านข้างไปก่อนนะครับนี่วางแบบนี้นะครับเฉียงนิดหน่อยแบบนี้นะครับ นี่เฉียงนิดหน่อยนะครับ ดึงให้แน่นนะครับนี่ดึงนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับให้ยืดนะครับ เสร็จแล้วเราก็พันนะครับนี่พันไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดออกนะครับตัดออกเลยครับ นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ม้วนนะครับ ให้ติดไปกับสายไฟแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแน่นปึกดูสิครับนาเรียบร้อยมากนะครับนี่ดึงไม่หลุดแน่นอนครับ สำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับนาเราก็ทำเหมือนกันคือเราจะนำสายไฟนะครับที่ปอกแล้วมาสวนกันแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับหนาห่างกันนิดหน่อยนะครับเช่นเดิมนะครับนี่แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ หมุนนะครับสายไฟนะครับเข้าไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับหมุนไปเลยครับหนาแน่นปึ๊กนะครับวิธีนี้นะครับ บางท่านก็ทำหลากหลายวิธีกันไปนะครับนะแล้วแต่ท่านใดนะครับจะต่อวิธีไหนให้สายไฟแน่นนะครับนะ นี่ครับ แน่นมากนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับเพราะว่าเราหมุนสวนกันนะครับหมุนสวนกันแบบนี้นี่ครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำให้ทุกท่านได้ดูแบบจะๆเลยนะครับนะชาวบ้านของเรานะครับที่ยังทำไม่เป็นนะครับหรือว่าอยากจะทำเผื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับนี่ลองดึงดูเห็นไหมครับแน่นมากนะครับเพราะว่าเราสวนกันไว้นะครับนี่แน่นมากนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้เทปพันสายไฟนะครับทำเช่นเดิมนะครับนะเราจะพันเลยออกมาก่อนนะครับนี่นะครับเราจะไม่พันตรงกลางนะครับนี่พันเลยออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วเราก็นะครับ นะครับม้วนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับแน่นมากและดูสวยงามมากเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราจะทำอย่างไรเห็นไหมครับเนี่ยเมื่อสายไฟตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับด้านในโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ใช้เทปพันสายไฟนะครับพันพันเข้าไปเลยครับทับเลยนะครับ ไฟไม่ช็อตแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าเราคั่นไว้แล้วนะครับเราพันสายใครสายมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาพันตรงนี้นะครับเนี่ยเริ่มต้นนะครับ ที่เปลือกของสายไฟนะครับ นี่ครับพันให้สุดอีกหนึ่งรอบนะครับรอบสุดท้ายนะครับนะดึงนะครับพันแล้วดึงนะครับ จะดูเรียบร้อยมากถ้าเราไม่ดึงเนี่ยนะครับ เทปพันสายไฟก็จะนะครับนะไม่สวยงามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงนะครับ เรียบร้อยและแน่นมากนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยนะครับอย่างคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับยังต่อสายไฟที่ขาดไม่เป็นนะครับนะลองใช้วิธีผมดูได้ครับแน่นปึกนะครับใช้ต่อได้อีกยาวนานนะครับไม่ต้องจ้างช่างนะครับให้เสียเงินสักบาทเห็นไหมครับแน่นมากครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเมื่อเราต่อสายไฟพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาลองเสียบกันดูนะครับว่าพัดลมนะครับจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับ ลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ง่ายๆในการต่อสายไฟพัดลมให้ใช้ได้ต่อไปเมื่อสายไฟขาดเราทำได้เองครับ